สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ คลิปนี้ผมมีปืนพก Little U นะครับผมก็จะทำการบักกระสุนไม่จำกัด แล้วก็บักยิงเร็วคู่กับปืน Slayer ตัวนี้ครับผม ปืนนี้ก็ได้จากกิจกรรมสะสมชิ้นส่วนนะครับ หลอมได้ถาวรนะครับ ซึ่งมันเป็นปืนพกฮิวเลือดนะครับเนี่ยเราคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายยิงอัดตัวเองได้นะครับ แล้วก็ฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผม โอเค ผมก็จะทำการบักกระสุนไม่จำกัดนะครับกับปืนพกตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับ เล่นกันแต่เช้าเลย ไม่หลับไม่นอนกันหรอ หรือว่าเพิ่งตื่นกัน หรือว่ายังไม่ได้นอน โอเคบักก่อน โอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการใช้ปืน Slayer นะครับ ยิงครับ ยิงให้มันเร็วที่สุดนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็สลับเป็นปืนพกครับผม แล้วก็ยิงครับ นี่เลยก็จะเร็วประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทำเล่นขำๆนะครับ จริงๆนะทำเล่นขำๆนะครับ ปืนพกตัวนี้ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรที่มันเวอร์นะครับ มีแค่อย่างเดียวเลยก็คือฮิวเลือดนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้ว มันเป็นปืนพกฟรีไงนะครับ มันก็ไม่น่าจะแบบแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ มา เรามาดูกันว่ารอบยิงบอสอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ยิงไปก่อน อันนี้ไอคอนพิเศษเหรอเนี่ย ไอคอนค่ายพิเศษน่ารักจังวะ ปืนก็น่ารัก ไอคอนยังน่ารักอีก ดูแบบว่า ดูไม่ดุเลยอ่ะ <laughs> ดูไม่ดุไม่เท่อะไรอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าได้ความน่ารักเต็มๆครับ ยิงเลยครับ damage เข้า 110 ครับผม พลังโจมตีคูณ 3 ตอนนี้เข้า 112 แล้วนะครับ ก็แรงใช้ได้ อุ้ย ไอ้เหี้ย แค่ขวานมันขนาดนี้เลยเหรอ ก็เกินน้อง ยิงเลยครับผม เหมือนมีคนจะขอแลกปืนให้มาขอแลกตอนนี้ไม่ได้นะ บั๊กไปแล้ว โยนให้ไม่ได้จริงๆ ขอบอกไว้ก่อนเผื่อดูคลิปนี้อยู่ ยิงเลยครับผม เฮ้ย โอ้โห ทำไมคนเข้ามาเยอะจัง ขอลองมีดหน่อยได้ไหมอ๋อมีดเหรอ นึกว่าจะขอลองปืน ถ้าขอลองปืน หรือว่าขอปืนนี่คือให้ไม่ได้นะ ให้ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวบั๊กใหม่ก่อน มาเฮ้ย กูไม่ฆ่าตัวตายให้แล้วนะ ไม่เอาแล้ว เอาคืนไปเลย โอ้โห มีแค่เล่มเดียวเว้ย ไอตัวนี้ต้องวิ่งชนนะครับ ใช้มีดไม่ได้ ผมบอกไว้ก่อน มา ยิงเร็ว ยิงเร็วชิป แต่ว่าปืนมันค่อนข้างที่จะดีดพอสมควรเลยนะครับผม ยิงระยะไกลคือแบบแม่งยิงไม่ได้อะ คือต้องสาดมั่วครับ รอบที่11มันมาจากไหนวะข้างบนข้างล่าง อ๋อข้างล่างเอ้ยข้างบนดิโอ้โหแล้วมีดแย่งไปหมดเลย มีดแย่งไปหมดเลยอะเพราะว่ามีดเนี้ยมันทั้งแมปอะทุกคน <laughs> ดูดิไอ้เหี้ยผมยังไม่ทันได้ยิงเลย งั้นก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไว้จัดการบอสแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้มีดมันเคลียร์ไปก่อน เฮ้ย แทบจะไม่ได้เลย ดูดิมีดพิษมันดีแค่ไหนแม่งรัศมีแบบทั้งแมปอะ จริงๆขอโอเคทันอยู่ ทันคิวเดียวนะครับ โอ้โหใช้แทนมีดหมุนได้นะอันเนี้ยจริงๆมีดหมุนนี่คือหมุนค้างไว้แต่ในคลิกซ้ายค้างได้เลย และคือไม่ต้องจำเป็นต้องอยู่ตรงจุดเลยมั้งเผลอๆลงคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะข้ามด่านให้เหมือนกัน นะครับมันก็ไม่แน่ ยิงแตกโอเคได้โบนัสมาเพิ่ม ข้างบนผมขอจองแล้วกัน มาแล้วครับ ขอจองนะข้างบนอ่ะ ข้างล่างเคลียร์กันเลย โอ้ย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 ติด slow ครับตอนนี้ติด slow ติด slow เฮ้ยโอเคโอ้ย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 ค่อยค่อยค่อยโอเค ยิง โอ้โหยังไม่ทัน ได้ยิงเลย มีดไม่เอาไปหมดแล้วนะเกรียนจัดผมบอกเลยใครที่ได้มีดผมไป มาข้างบนนี่แหละ ต้องรีบครับต้องรีบ ปึ๊บปึ๊บเร็ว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  แล้วก็รีบวิ่งครับรีบวิ่งไปช่องนี้ จะทันปะวะ เพื่อนจองยังไม่จองโอเค ยิงโอเคโอ้โหได้แค่ตัวเดียวไม่เป็นไร ระยะไกลยิงไม่ได้แน่นอนนะครับปืนดีดขนาดนี้ไหนจะยิงเร็วอีกดูดิดูดิ แม่งมั่วไปหมด <laughs> มาบอสมา ย้ำเลยครับบอส จี้ไปเลย ยิงไปเลยครับผม ใครจะได้คิวใครจะได้คิวโอ้ผมได้คิวว่ะ ปืนผมแรงกว่า แสดงว่าคนที่ได้มีดไปเขายังใช้ไม่เป็นนะ น่าจะแบบว่าเพิ่งลองใช้ครั้งแรกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็อย่างว่าแหละมีดตัวนี้มันยัง มีแค่ไม่กี่คนในเซิร์ฟครับที่แบบว่ามีถาวรนะครับ มันต้องเติมเอาไงมันแพง แต่เห็นมีบอกมาว่าไอ้ Red Ruby มันจะปรับใหม่ให้สุ่มเป็น มีดพิษนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าถ้ามีมาก็ดีนะครับเพราะว่า ไอ้ Red Ruby เขาแจกกันเยอะมากผมเชื่อนะครับว่า หลายๆคนนะครับที่มี Red Ruby น่าจะเก็บสะสมกันครบ100กว่าชิ้นแล้วนะครับ อย่างน้อย100กว่าชิ้นนะมันต้องมีโอกาสสุ่มได้เว้ยสุ่มออกนะครับ ถ้าโชคดีหน่อยนะถ้าโชคร้ายก็คือไม่ออกเลยนะครับอาจจะได้ช่องที่8ช่องที่9นะครับ บางคนโชคร้ายแบบไอ้เหี้ยช่องที่8จะไม่ออกนะครับสรุปคือเหมาทั้งกระดานครับไอ้เหี้ย เหลือหนึ่งตัวไหนวะ แวะหน่อยเฮ้ยแวะชนหน่อย เอา โอเค ลงไปลงไป รอบที่24 24นี่เป็นตัวอะไรวะเป็นผีล่องหนละมั้ง เอารูไหนก่อน รูนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยด้านหลัง ขอหลังแดงขอหลังแดง ขอหลังแดงครับ หมดยัง หมดยังวะ เหลือหนึ่งตัว หนึ่งตัวอยู่ไหนโอเค รอบที่25ครับหลังแดงครับขอได้ไหม จะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละมายิงเลย ขอละกัน โอ้โหมีดพิษแม่งเอาไปหมด ยิงไปเลยครับผมเฮ้ยทำไม damage เข้าอ๋อ พลังโจมตีคูณ11เข้า144นะครับโอ้โหเล่นตั้งนานยังไม่คูณ20ให้ผมเลย อ่ะยิงจากที่ไกลๆครับ ไปโอ้ยตอนนี้คือติด slow ครับ รอบนี้จะเป็นผีล่องหน ล่องหนทั้ง map ผมบอกเลย ยิงไปยิงไป ผมชอบปืนเนี้ยมันเป็น buff อะไรก็ไม่รู้ buff ยิงแรงขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนเนี้ย รอบที่27แล้วเป็นรอบของพวกใจแอนนะครับมาผมกดแช่ไว้เลย เอ้ยอย่าบอกนะว่ามีดเอาไปหมดอะถามจริง ยิงแช่เลย ผมดูจากสภาพแล้วมีดน่าจะเอาไปหมดเรียบร้อยครับ นั่นไงกูว่าละ <laughs> รอบที่28มา28นี้หลังแดงล้วนๆเลยนะแล้วก็มีตัวเขียวผสมอยู่บ้าง อ่ะยิงเลย หมดโอ้โหหมดไวมากใช่ไหมหมดยังโอเคหมดแล้ว เชี่ยแป๊บเดียวเอง แต่โหมดเฟียต่อให้ปืนจะแรงมีดจะเกรียนแค่ไหนนะครับ แม่งก็ใช้เวลาจบประมาณ 8-9 นาทีอะนะครับ แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยผมก็ไม่รู้ทำไม มันทำเวลาแบบ speedrun มากกว่านี้ไม่ได้อะ แบบประมาณ6 นาที7 นาทีเงี้ยนะครับไม่รู้ว่ามีใครทำถึงหรือเปล่า เอ้ย ขนาดใช้มีดข้ามด่านมันก็แบบพอๆกันเลยนะมันก็ไม่ได้ไวกว่ากันอะ แต่แค่มันแบบว่า สะดวกสบายเฉยๆอะ ยิงเลยครับยิงแช่ค้างไว้เลย จะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดเดียวโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับปืนพก Little U นะครับเป็นยังไงแรงปะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้า